สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับผมวันนี้จะทำ deck profile นะครับ Buddyfight Dragon World นะครับสาย G Boost Extra หรือ G Boost X นะ ก็เป็น deck ที่ผมนั้นตั้งหน้าตั้งตารอมาเป็นปีเลยนะกว่าจะได้เล่นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเข้าไทยแล้วผมก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เล่น deck นี้นะ เพราะว่า Ultimate Gaga แม่งโคตรเท่แล้วก็โคตรเก่งเลยนะ ก็ผมก็ขอโทษด้วยนะที่ บัดดี้ผมไม่ใช่ SP นะ เอาตรงๆคือกูสุ่ม4กล่องแล้วมันไม่ได้ SP ครับ ผมได้เป็นใบเนี้ยใบหนึ่งแล้วก็ เวทกับไม้ตายของกาก้าใบหนึ่งแล้วก็เบเลียอีกใบหนึ่งนะ ผมก็เลยต้องไปซื้อใบนี้แยกมาอีก4ใบเลยนะ เพราะว่า Ultimate กาก้า SP กับแบบ BR มันหมดนะครับ ผมก็เลยต้องซื้อแบบไอ้นี้มาแทนนะ ก็ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ที่ผมไม่มี SP ใช้ แต่เดี๋ยวค่อยหาก็ได้ครับ น่าจะ หาไม่ยาก มั้งนะ มั้งก่อน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า deck profile มีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องใส่บัดดี้ของเรา4ใบนะครับ Ultimate กาก้านะครับผม ก็ Ultimate กาก้ามี skill อย่างแรกเลยคือกันใบทั้งสนามนะ แล้วก็มี skill G Boost X นะครับผม ก็เป็น X นะครับ เลือก การ์ดที่มี G Boost Base G Boost Craft และ G Boost View นะครับ อย่างละไม่เกิน1ใบจาก drop นะครับ จนจบ turn นี้นะครับ การนี้ได้รับ G Boost ทั้งหมดเลยที่เลือกนะ แล้วก็ เราสามารถใช้ G Boost X เนี่ยได้เพียง1ครั้งต่อ1 turn แล้วก็ G Boost X เนี่ยจะนับเป็น3 G Boost เลยนะ ก็จะเป็นทั้ง Base Craft View เลยนะ โคตรเก่งเลยนะแบบนี้ มี Move Soulguard แล้วก็มี Counter Attack นะ เป็นดากอตนะ ติดไว้4ใบเลย บัดดี้เราโคตรเก่ง ต่อไปครับเป็น กากันทัวไนท์ดราก้อนนะครับผม มี skill G Boost Base นะครับ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของเราครับจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบนะครับ ได้พาวบวกล้านนะครับ แล้วก็ถ้ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ มันจะได้ บวก2 cri แล้วก็ Penetrate ด้วยนะทางสนามนะ นี่คือโคตรเก่งเลยนะ มี Double Attack กับ Soulguard ติดไว้ใบหนึ่งครับผม ต่อไปครับเป็นกาแกนทัวเบรเซนทอร์นะครับผม มี skill G Boost Craft นะครับ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของเราใน turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามได้ Double Attack แล้วก็หากบนสนามมีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ turn นี้มันจะได้ Triple Attack แทนนะฮะ มี Move กับ Soulguard นะ ก็คือถ้ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ก็แจก Triple ทั้งสนามนะครับ ติดไว้ใบหนึ่ง ต่อไปเป็นกาแกนทัว slash ไวเวิร์นะครับผม มี skill G Boost View นะครับ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของเราครับจั่วหนึ่งครับ และจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบได้พาวบวก 5,000 นะครับ แล้วก็หากมีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ จนจบ turn นี้นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดบนสนามเราโจมตีนะ heal หนึ่งยิงหนึ่งนะครับ มี Move Double Attack และ Soulguard ติดไว้ใบหนึ่งครับ เพราะว่า เดี๋ยว X เนี่ยมันจะมาก๊อปพวกนี้ได้นะ มันก็จะได้ skill ของไอ้พวกนี้หมดเลยนะ มันโคตรเก่งเลยนะ X ก็ ต่อไปครับเป็นมอนตัวเล็กบ้างนะ ก็จะเป็น การ์ดที่ ควรจะติดไว้อย่างยิ่งนะฮะตัวที่นี้โคตรเก่งนะครับผมดิโอกาดรา นะครับมี skill ครับเมื่อเข้าสนามนะเราสามารถทิ้งมือหนึ่งนะครับผมแล้วก็ชาร์จหนึ่ง gauge นะแล้วก็หยิบ G Boost View ไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือจากนั้นสับกองนะ คือจะบอกว่า เราเนี่ยสามารถ call ตัวนี้แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง และชาร์จหนึ่งเพื่อ search G Boost Extra ได้นะพอ G Boost Extra เนี่ยมันเป็นทุก G Boost นะ Ultimate Gaga นั้นนับเป็นทุก G Boost นะ โคตรเก่งเลย อันนี้แล้วก็มีอีก skill หนึ่งนะครับผม เมื่อเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มนะหากมี G Boost อยู่บนสนามนะ นำ การ์ดไม่เกิน2ใบจากช่อง gauge คู่แข่งลง drop นะเราสามารถใช้ความสามารถในนี้ได้เพียง1ครั้งต่อ1 turn อันนี้ติดไว้4ใบเลยโคตรเก่ง ต่อไปครับเป็นกาแคทเนาะลงสนามมีเพื่อนเผ่ามังกรเทพนะชาร์จจั่ว ติดไว้3ใบ ต่อไปครับเป็นการ์ดใหม่นะเป็น มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นทรางการ์ดรานะฮะ มี skill ปีกสู่อนาคตนะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับ นำ monster G Boost จากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบลง drop นะจากนั้นสับกอง แล้วก็หากเรามี monster ที่มี G Boost X อยู่บนสนามนะ ชาร์จ heal แล้วก็จั่วครับใช้ความสามารถนี้ได้เพียง1ครั้งต่อ1 turn มันติดชื่อ skill เลยนะ แล้วก็มี skill X นะครับนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ของการ์ดที่มี G Boost บนสนามเรา1ใบได้นะฮะ โอเค ติดไว้2ใบ ต่อไปครับเป็นมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นเอาเทกาดรานะครับผม เมื่อการนี้ stand จากความสามารถของการ์ดนะครับเราจะได้ heal 1นะแล้วก็จั่ว1นะครับผมแล้วก็หากบนสนามเนี่ยมี G Boost Craft อยู่บนสนามเนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ในระหว่างที่ การ์ดนี้เนี่ยโจมตีแบบไม่ใช่ rear attack นะ ติดไป2ใบเลยโคตรเก่ง ต่อไปครับเป็นมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกาสคอเรลนะฮะ ก็มี skill เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะครับนำ item เผ่ามังกรเทพไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสับกองแล้วก็หากมี monster ที่เป็นทั้ง Dragon และเผ่ามังกรเทพในใบเดียวกันอยู่บนสนามนะและเราไม่สวมใส่ item อยู่เราสามารถสวมใส่ item จากบนมือเรา1ใบโดยจ่าย Equip Cost ได้เลยนะ มี skill move นะอันนี้ติดไว้ใบหนึ่งครับเอามาเผื่อ item ไม่ขึ้น ต่อไปครับเป็นมอนใบสุดท้ายนะครับผมเป็นอีเซ่การ์ดรานะครับมี skill Counter Act นะครับ call การ์ดนี้จากบนมือนะครับผม แล้วก็เมื่อการนี้โจมตีเนี่ยชาร์จ heal จากนั้นถ้ามี Dragon อยู่บนสนามจะได้จั่วนะครับแล้วก็มี skill ครับเมื่อเริ่มต้น main phase ของคู่แข่ง เอาการ์ดนี้ขึ้นมือได้นะครับผม ก็ติดไว้ใบหนึ่งเนาะ monster จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูส่วนของเวทมนต์ได้เลยนะครับผม จุ๊บ เวทมนต์ใบแรกนะครับผม Future Card Buddyfight นะครับผม แล้วก็มี skill นะครับ เราสามารถใช้การนี้ได้ทุก flag เลยนะ แล้วก็มี skill เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ครับ จากนั้นชาร์จ2 gauge นะ และนำการ์ดใบนี้ไปไว้ที่ช่อง buddy ของเรานะ Future Card Buddyfight ร่ายได้หนึ่งครั้งในหนึ่งเกมนะ มี skill หนึ่งครับนำ buddy จากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสับกอง แล้วก็มีอีก skill นะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับผม หากเราหรือคู่แข่งมีพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่านำการ์ดไม้ตายจากกองการ์ดเราหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นสับกองนะครับผม อีก skill ก็คือ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของเรานะครับ หากการ์ดนี้อยู่ในช่อง buddy จนจบ turn นี้ buddy บนสนามเราหนึ่งใบได้รับ critical +2นะ อันนี้แทบจะติดไว้ทุก deck เลยนะ ติดไปสองใบ ต่อไปครับเป็น G Boost Over ครับ ร่ายการ์ดใบนี้เมื่อเรามี G Boost บนสนามนะ ก็คือดูสามนะ เอาไม่เกินสองใบขึ้นมือนะ ที่เหลือเข้า gauge นะ ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ติดไปสามใบ ต่อไปครับเป็น Gargantua Evolution นะครับผม ก็เราสามารถใช้การนี้ได้ทุก flag นะ แล้วก็มี skill นะครับ แสดง monster ที่มี G Boost ที่มีชื่อแตกต่างกัน 3 ใบจากกองการ์ดเรา คว่ำการ์ดเหล่านั้นและสับจากนั้นคู่แข่งเลือก 1 ใบจากในนั้นนะครับนำการ์ดที่เลือกนั้นขึ้นมือเราและการ์ดที่เหลือ ทิ้งการ์ดที่เหลือนะครับผมร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะ นี่ติดไว้สามใบนะ โคตรเก่ง โม่ G Boost แบบง่ายๆเลยนะ ต่อไปครับเป็นคลื่นกระแทกดาบวิบัตินะ จ่ายสองเลือดนะ counter rest การ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบ จากนั้นถ้ามี G Boost อยู่นะ จนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกไม่สามารถ stand ได้นะ อันนี้เป็นเอาไว้เกมรับนะสองใบ ต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งการ์ดลับที่เก่งมาก ๆ เลยนะ ก็คือ Fighter's High นะฮะร่ายการ์ดใบนี้ได้เนี่ย ช่อง drop มีดราก้อนที่มีชื่อแตกต่างกัน 3 ใบหรือมากกว่า cast cost นะ ทิ้งมือ 1จ่าย2 gauge นะ counter turn นี้เผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลาย และพลังชีวิตของเราจะไม่ได้รับความเสียหาย หลังจากนั้นนำการ์ดทุกใบจากช่อง drop เรากลับเข้ากองนะ จากนั้นสับกอง Fighter's High ร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งเกมนะ ติดไว้สองใบนะ กันตายได้ครั้งหนึ่ง ต่อไปครับเป็นกาอีแกรนส์นะครับผมร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อเราสั่งใช้ G Boost View ใน turn นี้เคาน์เตอร์ดูสี่ใบครับนำไม่เกินสองใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge และเราสามารถ call monster เผ่ามังกรเทพจากมือเราหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ได้นะร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ติดสองใบเลย ต่อไปครับเป็น กา E Burst นะ ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อเราสั่งใช้ G Boost Base แล้ว Cast Cost นะครับ จ่าย 2 เลือด แล้วก็ เคาน์เตอร์ครับ ชาร์จ 2 gauge และจั่ว 2 ใบครับ หลังจากนั้นเราสามารถ call เผ่ามังกรเทพจากมือเรา โดยจ่าย call cost นะร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ต่อไปครับเป็น กาออราเคิลนะครับผมติดไว้ 2 ใบฮะร่ายได้มีเผ่ามังกรเทพอยู่บนสนามนะ1 gauge จั่ว2ถ้ามีดราก้อนฮิล2นะร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ต่อไปครับเป็นดราก้อนชายนะครับผม cast cost นะจ่าย1เลือดนะ แล้วก็เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจาก ด้านล่างนะครับผมดราก้อนชายเนี่ยร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn หนึ่งนะครับนำ item ที่เป็นเผ่ามังกรเทพไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสับกองแล้วก็สองนะครับ นำ monster ที่เป็นเผ่ามังกรเทพที่มีชื่อไม่ซ้ำกันไม่เกินสองใบจาก drop นะขึ้นมือนะอันนี้ติดไปสองใบ ต่อไปครับเป็นกาคัมมอนนะครับผม ก็มี skill counter ครับชาร์จหนึ่ง gauge นะครับผมแล้วก็ call เผ่ามังกรเทพไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าไม่เกินหนึ่งใบจาก drop โดยจ่าย call cost นะ ติดไปสองใบ ต่อไปครับเป็น คู่แข่งตลอดกาลนะครับผม ก็มี cast cost จ่ายหนึ่งเลือดนะ แล้วก็ มี skill นำ monster ไม่เกินสองใบจากกองการ์ดเราลง drop นะครับ จากนั้นสับกอง แล้วก็จั่วหนึ่งจนจบ turn นี้ monster ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น3ทุกใบบนสนามมันได้ power บวกหมื่นและ critical บวกหนึ่งครับร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn อันนี้เอามาโม่ได้นะ โม่ฟรีเลยจั่วหนึ่งฟรี ต่อไปครับเป็น เดียเฟรนนะครับผม เดียเฟรนบอกว่ามี cast cost นะครับ ทิ้งดราก้อน จากบนมือหนึ่งใบนะครับ เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนะครับ เราสามารถไล่เดียเฟรนได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn มี skill ครับจั่วการ์ดสองใบนะ แล้วก็ถ้าในช่อง drop มีดราก้อนที่มีชื่อแตกต่างกันสามใบหรือมากกว่าจั่วอีกหนึ่งนะ แล้วก็มี skill นะครับเคาน์เตอร์จนจบ turn นี้นะครับ ความเสียหายที่เราได้รับลดลง3หน่วยนะ อันนี้ติดไว้สองใบเลย ต่อไปครับเป็นการตื่นของเทพยุทธนะครับผม อันนี้เอามากันตัด phase เนาะ ก็มี skill ครับ ในช่วง Final Phase ของเรานะ เราสามารถใช้ได้นะ บนสนามเรามีดากอตนะ มี cast cost รับจ่าย2 gauge counter stand เผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามเรา นอกจากนี้การ์ดทุกใบบนสนามเราสามารถโจมตีได้ในช่วง Final Phase นี้นะครับน่าได้เพียงครั้งต่อหนึ่ง turn ติดไว้ใบหนึ่งนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกาอีเดชเชอร์นะครับผม ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อเรามีการ์ดที่มี G Boost View อยู่บนสนามนะ มี cast cost นะครับจ่าย1 gauge ครับ มี skill counter เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับ แล้วก็เราสามารถร่ายกา E Dasher ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn หนึ่งนะครับ ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ และทำลายการ์ดนั้นสองเราฮิว5หน่วยนะครับผม ติดไว้ใบหนึ่งเนาะ ต่อไปครับเป็น Dragonic Exchange นะครับผม มี skill นะครับ ชาร์จหนึ่ง gauge นะครับผม จากนั้นดูการ์ดทุกใบในช่อง gauge นะครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบจากที่ดูนั้นขึ้นมือนะครับ แล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบจากมือเราครับ ไปวางไว้ที่ช่อง gauge นะ เราสามารถร่ายกับ Dragonic Exchange ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ติดไว้ใบหนึ่งครับผม ต่อไปครับเป็นเวทมนต์ใบสุดท้ายนะครับผมก็คือ Loud Voice นะครับผม Loud Voice บอกว่า cast cost นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบหรือมากกว่านะครับเคาน์เตอร์การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ power -3,000 defense -3,000 และ critical -1เท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไปด้วย cast cost จนจบ turn นะครับผม ติดไว้ใบหนึ่งนะ ต่อไปนะครับผมเป็นส่วนของ item บ้างนะ ผมติด item ใบนี้นะ ดาบ คมดาบปีกแสงมังกรเทพกาไวเวิร์นซอสไว้หนึ่งใบนะครับผม ก็มี skill นะครับ หากบนสนามเรามี Dragon นะครับ อยู่บนสนามนะ การ์ดนี้และ monster เผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามจะไม่สามารถถูกทำลาย และความสามารถไม่ถูกยกเลิกจากความสามารถการ์ดคู่แข่ง มี skill Counteract นะครับในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่าย หากเรามีการ์ดที่มี G Boost Wheel อยู่บนสนามนะครับ call monster เผ่ามังกรเทพที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าจากช่อง drop ไม่เกิน1ใบนะครับ โดยจ่าย call cost นะ เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะ มี skill penetrate นะ ต่อไปครับผม item ที่ผมจะใส่อีกใบหนึ่งก็จะเป็น ดาบแสงสองปลายกาซิเลียซอนนะ ติดไว้สองใบนะ มี skill นะครับผม หากบนสนามมี Dragon size 2หรือสูงกว่าอยู่บนสนาม เผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำออกจากสนาม และไม่ถูกยกเลิกความสามารถ จากความสามารถการ์ดคู่แข่งนะ มี skill Counteract นะครับ เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge นะ ถ้าจ่ายนำ monster ที่มีคำว่ากาแกนทัวในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราลงช่อง drop จากนั้นสับกอง แล้วก็เราสามารถนำการ์ดที่เลือกเนี่ยไปไว้บนสุดของกองการ์ดเราก็ได้นะครับผม ก็คือโม่แล้วเอาไปแปะก็ได้นะ หรือจะไม่แปะก็ได้นะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับสามารถนะ เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn มี double attack นะ ติดไว้สองใบ item มีแค่นี้ครับ ต่อไปจะไปดูที่ไม้ตายครับ ไม้ตายใบแรกครับใส่สองใบนะครับผม ชินกาแกนทัวครัชเชอร์นะร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต 5 หน่วยหรือต่ำกว่า โดยที่เราและคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลาง และใน turn นี้เราสั่งใช้ G Boost ไปแล้ว cast cost นะครับจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ สร้างความเสียหายคู่แข่ง 5 หน่วย การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกและความเสียหายไม่สามารถลดลงได้นะติดไว้สองใบเลย ต่อไปครับเป็นไม้ตายใหม่นะ อันนี้คือใครอยากจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อาจจะหักใบนี้ไปใส่เป็นใบนี้แทนก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้เอาไว้กันแบบ Time Dragon โดยเฉพาะเลยนะ เทวสังหา Ultimate Garganto Punisher นะครับผม ก็มี skill นะครับ หากพลังชีวิตเรากลายเป็นศูนย์ในขณะที่ถูกหยุดเวลา เราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือเรานะครับ ถ้าทิ้งครับพลังชีวิตเราจะกลายเป็น1และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง5หน่วย ความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้ อีก skill นะครับก็คือ ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อ คู่แข่งมีพลังชีวิต 5 หน่วยหรือต่ำกว่า โดยใน turn นี้เราสั่งใช้ G Boost โดยที่ monster และ item ของเราเนี่ยได้โจมตีไปแล้วใน turn นี้นะ มี skill สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 5 หน่วย การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกและไม่ สามารถถูกลดลงได้ด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ เย้